เอาพี่น้อง บัดนี้ มื้อนี้มาเบิ่ง
เอามิ่มครับพี่น้อง
เอามิ่ม กอไผ่หนาม ไม่รู้ว่าจะเอากี่ชั่วโมงถึงจะได้กินหรอก อาจจะได้ใช้เวลาหน่อยนะ เอาผึ้งแบบทรหดมาก กอไผ่ใหญ่ยักษ์ มีหนามซะด้วย มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ กอไผ่เนี้ย กว่าจะเอากินได้อะ
บ่สูบยา คนบ่สูบยา เอามิ่ม
คนไม่สูบบุหรี่ เอามิ่ม เอาผึ้งมันก็ต้องใช้กลยุทธ์วิธีอีกแบบหนึ่ง เอาฟางข้าวมัดใส่ข้างในตอกดิบ ใบตองดิบ ใบตองดิบ แล้วเราก็จุดไฟไว้ แล้วก็ให้มันเป็นควง ผึ้งมันจะไม่กล้ามายุ่งกับเรา มันจะหนี มันจะนิ่ง มันจะเมา นี่แหละค่ะ วิธีเอาผึ้งของเราแบบบ้านๆ <coughs> ไหน เราได้แม่ ได้ตัวอ่อนมาแล้ว แต่น้ำผึ้งยังไม่มา รออีกแป๊บนึง นี่เด็กชายซันนี่ก็มาช่วยกัน น้ำมันใกล้ได้หรือยังพ่อ โอ้ ได้แล้ว ได้แล้ว ได้น้ำผึ้งแล้ว
ไม่เป็นใจ
เย้ ได้แล้วพี่น้อง ได้กินน้ำผึ้ง อ๋อ เพิ่งมาอยู่ได้ไม่นาน มีไม่เยอะแต่ก็ได้กินอยู่ พอมีอยู่ พอได้กินอยู่พี่น้อง ได้น้ำผึ้งแล้ว พอได้กินอยู่นิดหน่อย เอาพ่อใหญ่เอาคนที่เอาผึ้งลงมาแล้วทีเนี้ย เอาแค่นี้ก่อนละพี่น้อง ได้แล้ว
โอ้ เอามาต่อกันได้ล่ะ เดี๋ยวจะเอาห้องนั้นอีก
นี่ มาต่อกันด้วยพี่น้องดู ต่อกันให้ดูอีกที นั่นแหละรังของมัน ก็พอได้กินได้อยากอยู่ โอเคจ้า
แห้งหน่อยพี่น้อง
โอเค
โอเค
มาต่อกันรังที่สองพี่น้อง นี่ อันนี้ก็กอไผ่อีกเหมือนเดิม แต่ว่ากอไผ่อันนี้ไม่มีหนาม กอไผ่อีกแบบหนึ่ง มันต่อรังที่สองกัน เออ จุไว้ข้างล่างนี่แหละอันนี้ เอาดับหมดแล้วนะ นี่มีอีกรังหนึ่ง
เห็นไหม
รังยังเล็กอยู่เลยนะ ไม่เอา ปล่อยให้มันใหญ่กว่านี้เหรอ
เห็นไหม
เห็น เห็นไหม
โอ้ ยังเล็กอยู่เลย
เอาไว้ก่อนไหม
ล่ะ
โอ้ย นั่นไงหนีแล้วหนีแล้ว
อันนี้ดิ นี่ดิพี่น้อง
ยังอ่อนอยู่ พ่อเอาไว้ก่อน ยังไงหนีออกแล้วมันก็ยังอ่อนอยู่
ยังอ่อนอยู่เตะ
แต่ว่าเหมือนจะมีแล้วนะ
ไฟจะไหม้
แม่ กอไผ่ มันไม่อ่อนแล้วนะ
เอาไหมล่ะ จะเอาหรือไม่เอา
ควรกินน้ำก่อนถึง
กินไหม
เอาเลย ไหนๆก็เริ่มแล้ว เอาเลยพี่น้อง อย่าเล็กจะใหญ่แล้วก็เอาไว้ก่อน ดีกว่าไม่ได้กิน จะเล็กจะใหญ่ก็เอาก่อนเลย มีน้อยกินน้อย มีเยอะก็กินเยอะตามนั้นแหละ
ถึงหน่อย
เดี๋ยวก็มีรังใหญ่เจออีกเหมือนเดิมแหละ น่าอาจจะมีอีกก็ได้นะ ไม่แน่
เจอรังใหญ่แล้ว จะต้องเอาไว้ก่อน
มีทางนู้น มีรังใหญ่อีกอยู่
คือขวัญแท้
<laughs> คนจะตายก่อนเหมือนเดิมแหละ เอาดูซิว่าจะไฟไหม้ป่าไหมนี่
แล้วก็รองเท้าก็เหยียบได้นี่
อันนี้คือการแสดงนะคะพี่น้อง
จะควัน วิ มันหล่นแล้วติ
หล่นเลยล่ะ
นี่
เอาไม่ได้แล้ว
นี่เห็นอย่างนั้นนะ ขาวๆหล่นออกมา
เอาไม่ได้
โอ้ย หลงลงไปแล้ว ย่อยลงไปแล้ว น้ำผึ้งอะ
ท่านสุดท้ายก็ทำนี่
ลงไปข้างล่างอันนั้นไหล โอ้ย น้ำผึ้งย่อยหมดแล้ว มากินก่อนแล้วกัน
เอาถือไว้
เลยพี่น้อง กินให้ดู ใหม่สดอร่อยมาก อร่อย
ให้ตัวเล็กกินด้วย
น้องนี่มาลูก
เธอกินสิ ชิมดูสิ เอาหมวกออกก่อนสิ เออ ยีทั้งมิม
อร่อย
โอเค อุ้ย อร่อย เอ้ย อร่อย อร่อย นี่แหละครับ บรรยากาศ <laughs> เอามิม มิมหน่อยนี่ก่อไฟ ไฟก็ไหม้แล้วพี่น้อง
อุ้ย พ่อ
ไฟไหม้ป่าแล้ว <laughs> โอเคพี่น้อง จบคลิปส่ำนี้แล้วพี่น้องเนอะ อีสานบ้านๆ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แทน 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 แทน
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า